ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะหวัดดี
สวัสดีค่ะโอ
สวัสดีครับ
ค่ะหวัด้ดี
ย
FC สุผู้สุคนอยู่ทั้งไกลทั้งไกลเนาะค่ะที่กำลังติดตามอยู่ในขณะนี้เนาะค่ะ
ค่ะ
คือแม่ครูก็สิมาบอกบุญคือเก่าเนาะค่ะเพราะว่าแม่ครูได้เว้าไว้เนาะค่ะว่าคันแม่ครูมีโชคมีหมานคันเลขออก90 09 70 07แม่ครูก็สิเอาพระ51รูปเนาะค่ะสิเลี้ยงพระเนาะค่ะเลี้ยง ให้ว่าตอนเช้าเด้อค่ะเด้อตอนเช้าประมาณ1โมงที่ วัดอิหยังก็วัดสุมเสาแม่นบ่
วัดโพธิ์ซุมโพชุม
วัดโพชุมเออวัดโพชุมเด้อค่ะเด้อที่ซุ้มเสานะ
ซุมเส้า
<laughs> วัดโพชุม ค่ะให้พระอาจารย์เพิ่นจัดการให้เนาะค่ะมีพระ51รูปพร้อมทั้งเณรอีก12 13เนาะค่ะรวมกันก็เกิน51อยู่ค่ะอันนี้บอกบุญมาเนาะค่ะหากผู้ใดอยากร่วมตักบาตรนำแม่ครูเนาะค่ะแล้วก็พร้อมกับ ปัจจัยแม่ครูก็สิเฮ็ดต้นผ้าป่าไปถวายเพิ่นเนาะค่ะ อันนี้ก็คือนี่ล่ะค่ะที่แม่ครูได้เว้าไว้แม่ครูก็เลยได้เนาะค่ะคือขอปู่เพิ่นได้
โอ้ค่ะ 09 ค่ะ
นี่ล่ะค่ะ FC ก็ได้หลายผู้หลายคนเนาะค่ะนี่เด้อค่ะนี่
เต็มเต็มพี่น้อง
เต็มเต็ม
นะ
เต็มเต็ม
เลยค่ะ
ค่ะ
เลยพี่น้องเต็ม
นี่ล่ะค่ะ
09
มืออาญา
นี่ล่ะค่ะ
สาธุสาธุค่ะ
เลยพี่น้อง
ค่ะนี่ล่ะค่ะที่ได้เนาะค่ะที่แม่ครูขอมาตั้งแต่สิเริ่มสร้างท้าวเวสสุวรรณงวดก่อนแม่ครูก็ขอให้ออก85กับ19เนาะค่ะมันก็ออก 58กับ19ค่ะตรงๆเนาะค่ะเข้าบนล่าง
ค่ะ ค่ะ
งวดนี้แม่ครูก็เลยว่า70ก็ได้90ก็ได้ที่ FC ซื้อได้หลาย โอปอไปก็ได้ยินอยู่เนาะมื้อนั้นแม่ครูเว้าอยู่วัดเนาะ
ค่ะ ได้ยินอยู่ค่ะ
ว่าขอให้ออก90เด้อปู่เอ้ยอันโตคนซื้อได้หลายนี่ล่ะแม่ครูก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะ
หันมาลอตเตอรี่เกลี้ยงเลยค่ะ 09
<laughs> ค่ะก็บัดนี้แม่ครูไปแจกอยู่เด้
ค่ะ
โตเออไปแจกอยู่แม่ครูก็เลยว่าเอา90กับ09มาให้จัก20ใบแหน่เพราะว่าปู่ให้แจกแม่นบ่เขาเจ้าว่า90บ่มีแม่ครูมีแต่09 <laughs> แม่ครูก็แจกไปหลายคน
ค่ะ โอ้ไปบ่ทัน
มีโชคหลาย
เนาะค่ะ
โอ
โชคหลายคน
้
ค่ะ
ไปบ่ทัน
แล้วก็มีผู้ใดเลขท้าย 3ตัวก็มีเนาะค่ะมีเลขท้าย25นะว่าขำ325เนาะค่ะที่แม่ครูแจกไปนะคะ
ดวงบ่มี
มื้อนั้นเฮาบ่โชคเนาะ
มีผู้ใดพร้อมเด้อค่ะหน้า3ตัวท้าย3ตัวก็มีคุณแม่นเพิ่นมาขายลอตเตอรี่เพิ่นเว้าให้ฟัง แล้วก็ได้09หลายเนาะค่ะ09ผู้เพิ่นไปพ่นยานั่นแหมค่ะ
ไปรุ่นซ้ำเขาเจ้าได้
นั่นล่ะ เออไปทีหลังผู้ใดที่ไปทีหลังได้09พอดีมันบ่พอแม่ครูก็เลยมาหยิบเอาอยู่ในกระเป๋าอีกไปแจกเพิ่นอีกค่ะ
อืม
นี่ล่ะค่ะที่แม่ครูปกติคันออก90แม่ครูได้เป็น100ใบค่ะ
อื
ป๊
ค่ะ อันนี้แม่ครูก็เลยหยิบมันก็คือว่าล่ะเนาะเฮามักโต90 นี่ล่ะแต่
ครับ
ค่ะ
ว่าก็ดีคือกันล่ะเฮาก็ได้อยู่เนาะค่ะเนี่ยได้อยู่
ครับ
ค่ะ
เนาะค่ะทั่วหน้าทั่วตากันอยู่ดอกผู้ใดน้อยได้หลายตามบุญวาสนาเฮาเนาะค่ะแม่ครูรวบรวมแล้วก็
มันก็บ่น้อย
รวมเบ็ดเสร็จเนาะค่ะเว้าตามความเป็นจริงก็ล้านกว่านี่ล่ะค่ะ
ค่ะ สา
ที่ได้เนาะค่ะ
สาธุค่ะ
เพราะว่าด้วยบุญบารมีเนาะค่ะบุญบารมีปู่ชีปะขาวปู่ตา แล้วก็พร้อมท้าวเวสสุวรรณที่แม่ครูกำลังพาเฮ็ดพาสร้าง แล้วก็พร้อมกับสิสร้างแดนนรกเนาะค่ะเร็วๆนี่ล่ะค่ะ เพราะว่าสะสมบุญไปเฮ็ดซอยกันไปเนาะ FC เนาะข้าเจ้าเพิ่นอยากร่วมบุญเพิ่นว่าผู้ขามี100เฮ็ดได้บ่แม่ครูได้คือกัน
ค่ะ
ครับ
<laughs> น้อยบ่หลายได้หมดเด้อค่ะเด้อ
หลายๆว่าจะเป็นบุญเนาะครับเนาะ
ด้วย ค่ะว่าแต่เป็นบุญเฮาคือเก่าแต่ว่ามื้อวันจันทร์น่ะค่ะวันจันทร์เนาะค่ะไปร่วมบุญกันเด้อค่ะเด้อ
วัดใดก็ค่ะย้ำอีกแหน่ค่ะ
ที่ วัดโพชุมทางสุมเส้าแม่นบ่
วัดโพชุม วัดโพ
จ้ะค่ะ
โพชุมทาง
ชุม
วัด
สุมเส้าน่ะค่ะ
วัดโพธิ์ซุ่ม
ค่ะวัดโพชุมเนี่ยค่ะติดถนนเลยค่ะ
วัดโพซุ่มอาจารย์แดงหูบ่คะ
ว่ามันเลี้ยวขวาสมเสาไปน้อยเดียวครับพี่น้อง
ใกล้ๆ
อืม
ค่ะ
เลี้ยวขวาไป
อืม
ทางบันดุง
นั่นล่ะ วัดโพชุมเนี่ยล่ะค่ะอยู่ติดถนน
09 ค่ะ
แล้วก็เพิ่นกำลังสิสร้างเนาะค่ะก็สร้างอิหยังก็เจดีย์
จริง
อยู่ทางนั้นเพิ่นกำลังสิสร้างเจดีย์เพิ่นก่อขึ้นมาแล้วค่ะคันแม่ครูว่าคันมีบุญร่วมสร้างกับเพิ่นทางวัดทางวาคันแม่ครูก็สร้างทางนี้นำแล้วก็คันปู่ประทานโชคลาภไปเรื่อยๆแม่ครูก็สิไปทางพู้นนำเนาะค่ะ ก็ช่วยๆกันเนาะค่ะเพราะว่าก็เป็นบุญเป็นกุศลเฮาคือกันล่ะเฮาเฮ็ดไป
ค่ะ ค่ะ
อืม
เพื่อว่าคันเฮ็ดเท่าใดแฮ่งได้ปู่ว่า
ค่ะ
ก็สังเกตเบิ่งก็แม่นเดะค่ะคือแม่ครูเฮ็ดไปถวายนั่นถวายนี่ก็ เพิ่นก็ร่วมแรงร่วมใจ FC ก็ร่วมใจกันมาเนาะค่ะมาสร้าง
ค่ะ
ก็เป็นโตเป็นตอนให้เห็นเนาะค่ะนี่ล่ะทางช่องเนาะค่ะเพิ่นก็ไปถ่ายทำให้เห็น ก็ขอขอบบุญขอบคุณ FC หลายๆเด้อค่ะเด้อที่ร่วมแรงร่วมใจกับแม่ครูขอให้เจริญเจริญให้มีโชคมีลาภมีโชคมีหมานสู่ผู้สู่คนงวดนี้ปู่ว่าจั่งซี้ล่ะ
สา ธุค่ะสา
<laughs> เว้าอีกก่อน <laughs> นั่งอยู่นี่ลอตเตอรี่เพิ่นมาร่วมถวายนำเนาะ
ค่ะ
ปู่ว่าเอา19มาเหมาหมดแผงแล้วว่า
19 งวดนี้บ่ค่ะ
19เหมาหมด
<laughs> ค่ะงวดนี้ล่ะนี่แม่ครูซื้อว่างั้น
โอ้19
เหมาหมดว่าซั่นเหมาหมดจั่งใดปู่มี3 ใบว่าซั่นว่า
เหมาเบิดแผง
เนี่ยเอา 91บ่ว่าซั่นละว่าแต่ว่าแม่ครูก็ลักเอาไว้คือเก่า
โอ้
<laughs> นี่ค่ะแม่ครูหยิบว่าหันเด้อค่ะนี่เด้อวันที่16นี่ค่ะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
มี 19 ค่ะ
91ได้มาและค่ะท่านผู้ชม
บัดนี้อันนี้แม่ครูหยิบปู่ว่าเอาแต่19แต่ว่าแม่ครูก็เอา91คือเก่า
91คือเก่ากลั
91ครับ
<laughs> ได้อย่างละ 3ใบนะคะ
บนำเนาะ ค่ะ 1991
ค่ะงวดนี้ล่ะค่ะเพราะว่าเพิ่นมาถวายเงินว่าหั่น ถวายปัจจุปัจจัยนำเด้อปู่ว่าซั่น ให้พ่อถามได้มี19บ่ว่าซั่นถ้ามี19พ่อเหมาหมดว่าซั่นแล้วว่า
อืมค่ะ
อืม
นี่ล่ะค่ะที่แม่ครูได้ดึงเสี่ยงไว้เด้อค่ะเด้อ19คือสิฝันดีอยู่ก็บ่จักมื้อแลง นี่ล่ะฮัลโหล
ค่ะ FC อยากบูชาท้าวเวสสุวรรณนี่ยังอยู่บ่ค่ะแม่ครู
เออ ยังอยู่ค่ะยังอยู่ค่ะติด้ต่อทางแม่ครูก็ได้ทางช่องก็ได้เด้อค่ะเด้อ
โอ ค่ะ ค่ะองค์เท่าใดค่ะแม่
ได้คือกัน ค่ะตาม
นี่ดอก
อันนั้นมัน
เดี๋ยวค่อยทักทางอัน
ทักทาง LINE
หลัง
หลัง
ก็ได้เนาะ
ครับ
ไมค์เนาะ
ค่ะ
หลังไมค์เนาะครับ
อ๋อค่ะ
ค่ะหลังไมค์ก็ได้เออบ่เป็นหยังเพราะว่าผู้ลางคนก็บูชาไปมื้อนั้นปู่เลาก็เฮ็ดเอากลเอามนต์ให้แม่ครูเอาไป90องค์บูชาองค์ละ90แม่นบ่ตอนแรก
โอ
ค่ะ
้ค่ะ
บัด บัดนี้เพิ่นก็เลยมาบังแหน่จักหน่อยว่า99เนาะ
แต่ว่าปู่ให้วันมื้อนั้นเอิ้นให้วันน่ะผู้เดียวน่ะ 90ผู้อื่นให้99หมดแต่ให้วันผู้เดียว90
99 อืม อืม เออ ติ
บ่
ค่ะ
อืม
ป๊
นั่นล่ะมัน
ปู่เป็นห
าด
ก็
ยังคือย้ำให้วันแท้90วันเลยว่า
อืม
ย้ำให้ย้ำแล้วย้ำอีก
แต่ว่าเราก็กลับไว้นำเนาะเราซื้อเนาะเราก็
ครับ
ค่ะ
อั่นคือว่าล่ะเราสิเอาเป๊ะหลายมันก็บ่ได้บางเทื่อบางทีคนมันส่วนหลายเดะ
แม่นค่ะ
มันดวงคนบ่คือกันเนาะค่ะเราก็พิจารณาเบิ่งแม่ครูก็ให้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะนี่ล่ะทางช่องเพิ่นก็
ค่ะ
ติดตามเพิ่นก็ นั่นล่ะถ่ายทำให้
ค่ะค่ะ
ทุกช็อตทุกช็อตได้เบิ่งกันเนาะค่ะที่แม่ครูสิไปทำบุญแล้วก็มื้อวันที่เท่าใดบุโอ้วันที่ 14 วันที่
ค่ะแม่ หยังก็ค่ะ
14ก็วัดปู่เททองเนาะค่ะ
ค่ะ
ปู่ก็กำหนดมื้อมาให้แล้วเนาะค่ะ
ค่ะค่ะค่ะ
โอ้วันที่14บ่ค่ะ
ค่ะก็สิเฮ็ดต้นผ้าป่าคือเก่าเนาะค่ะ
ค่ะ
ครับ
ไปร่วมสร้างทางวัดทางวาทางท้าวเวสสุวรรณคือเก่าน่ะค่ะ
ค่ะไปรำถวาย
ค่ะ
ค่ะรำถวายคือเก่าเด้อค่ะ
เก่าค่ะ
อืม
ผู้ใดอยากไปร่วมรำร่วมถวายนำก็ได้เนาะค่ะเนาะ
ค่ะค่ะ
วันที่14เนาะครับเนาะ
ค่ะ
ค่ะวันที่14 เด้อค่ะเด้อเร็วๆนี้ล่ะค่ะ
วันที่ 14 นะคะวัดปู่เททอง
ค่ะ
หรือว่าวันมืดนี่แหละครับ
วัดปู่เททองเดี๋ยวปู่สิให้แจกลอตเตอรี่
ค่ะค่ะ
มื้อใดบุ
คือสิให้ใส่
<laughs>
<laughs> ให้แจกอีกบ่ล่ะรึสิให้แจก
ชุด
ส่งส่งซิกนี่แหละครับ ส่งซิก
ไปบ่ทัน
แม่ครู
เออ
ไป
หมู่
ไปมาบ่ทันแม่นบ่
บ่ทันเนี่ย
จ้าบ่ได้ค่าน้ำมันซ้ำ
ของอาจารย์แหล่แม่นบ่เออ
ครับแม่น
เนาะ
เออไปมา
ครับ
ไปบ่ทัน
บ่ทันมาบ่ทันพอดีปอไปพอดีพวกอันแม่ครูแจกหมดแล้วตอนแรกบ่ทันหมดเดะคันแม่นอันสิเป็นผู้โชคดีอยู่ศูนย์เก่า
ครับ ครับ โอ้
เอ้าแม่ครูก็ได้ยินข่าวว่าสิได้ใส่ชุดนักเรียนมื้อใดก็
โอ้ยเสียแต่ค่าน้ำมันเนาะพี่น้องเนาะ
เอ อสิได้ใส่ชุดนักเรียนนี่วันเสาร์เด้อค่ะมาเบิ่งนำกัน <laughs> นักเรียน
แม่สมพรนำทีม
เออแม่สมพรตัดชุดนักเรียนเรียบร้อยค่ะ
ครับ
แม่สมพร
<laughs> จะเป็นสาว15เนาะค่ะ <laughs> นั่นล่ะปู่เลาสิมี กลมีอิหยังให้เราเบิ่งเราพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะคือว่างหั้นเพิ่นให้เอา อั่นองค์ปู่เนาะท้าวเวสสุวรรณไป90พระองค์บูชาองค์ละ90เลาว่าจั่งซี้แม่นบ่
ครับ
ก็หมดในมื้อนั้นเลยค่ะแล้วก็ เลาก็เว้าเพิ่นก็ให้เป็นปัญหาคือเก่า90 90อยู่หั้นล่ะ
ครับ
นั่นล่ะแม่ครูก็ แห่ต้นเงินไปแม่ครูก็ประกาศไปขอให้ออก90ก็ได้97ก็ได้แม่ครูว่าโตที่
ครับ
FC ซื้อได้หลายเด้อปู่เด้อขอประทานพรโชคลาภแม่ครูก็เว้าจั่งซี้เนาะค่ะ มันก็แม่นเนาะค่ะสมความมุ่งมาดปรารถนาบัดนี้แม่ครูก็ได้เว้าว่าสิเอาพระ51รูปเนาะค่ะ สิร่วมถวายอาหารเช้าเพิ่นเนาะค่ะเนาะผู้ใดอยากไปทำบุญตักบาตรร่วมกันก็ไปแต่ว่าสำหรับ
ค่ะ
สำหรับแจกลอตเตอรี่เดี๋ยวแม่ครูสิถามเบิ่งว่าปู่สิให้จัดบ่ทางวัดสุมเส้าเนาะ ทางวัดโพสุม
อาจารย์แหล่ อาจารย์แหล่งวดนี้ว่าผ่านสิไป
อาจารย์แลสิไปก่อนหมู่ได้บ่
กันแลสิไปทาเลย
ก่อนหมู่เลยครับ
เพิ่นตักบาตรโมงหนึ่งยายแม่นอาจารย์แลสิไปตีห้าอยู่
มาแต่
เจ้ายังไปก่อนข่อยเลย
มาแต่งานรถตู้ค่าล้างรถอยู่พี่น้องเลยไปบ่ทันเพิ่น
เลยไปบ่ทันเลยบ่ได้ซ้ำเนาะแม่นสิได้อยู่เดะเนาะ
ครับ ครับ ครับ
ขนาดอยู่ไกลกว่าเฮาเลยนะ
เพิ่นค่าแต่ล้างรถตู้อยู่
บ่สมไก่แม่นบ่ ค่ะบัดนี้แม่ครูก็สินิมนต์ปู่เนาะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ น้ำมะพร้าวเบิ่ง เออบ่ให้ก็ได้น้ำมะพร้าวบ่
บอกเอกก่อนแล้ว
น้ำมะพร้าวไม่ปู่
ห้องบอกเจ๊กีดเอามะพร้าวเนี่ย
เลยใส่เลย
เจ๊กีดนั่งหันใส่ตู้เย็น
อยู่ในตู้เย็น
เย็ด
สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เอาบกพร้าวมาเนี่ย บอกหน่วยเดียว ครับ
สาธุสาธุสาธุนิมนต์ปู่ที่ปะกาปูตาปูพุ่มปูบุญภูมิเจ้าที่เจ้าทางเจ้าไม้เจ้าสวนรับ
เออ